สัตหีบ จัดงานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครั้งที่ ห้า อย่างยิ่งใหญ่ เทศบาลเมืองสัตหีบ ร่วมกับอำเภอสัตหีบ สภาวัฒนธรรมอำเภอสัตหีบ สภาวัฒนธรรมตำบลในอำเภอสัตหีบ เด็ก เยาวชน ประชาชน และชมรมต่างๆในอำเภอสัตหีบ จัดงานโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ห้า อย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หาดดงตาล เทศบาลเมืองสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นายสุนทร มูเนาวาเราะ นายอำเภอสัตหีบ เป็นประธานเปิดงาน นายณรงค์ บุญบรรเจิดศรี นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบ นายชัยเทพบุญเลิศ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสัตหีบ พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการและสมาชิก สภาเทศบาลเมืองสัตหีบ ร่วมให้การต้อนรับ ด้วยชุดการแสดงต่างๆของเด็กนักเรียน ตลอดจนเยาวชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอสัตหีบ การจัดกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมดีงามของไทย เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนมีความรักในวิถีชีวิตแบบไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอสัตหีบ และเพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ความปรองดองสมานฉันท์ของภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมของเยาวชน และหน่วยงานในอำเภอสัตหีบ การออกร้านจำหน่ายอาหาร และสินค้าประเภทต่างๆ การแข่งขันชกมวยไทย เพื่ออนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย และการแสดงพื้นบ้านรำวงย้อนยุค ซึ่งมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่สัตหีบ และใกล้เคียงเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ นายชัยเทพบุญเลิศ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสัตหีบได้กล่าวว่า เป็นการจัดงานประเพณีครั้งที่ ห้า ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ให้คนไทยได้รู้จักวัฒนธรรมไทย ในเรื่องของการแสดง การแต่งกาย และเรื่องของอาหารประจำถิ่น และอื่นๆ อย่างหลากหลายอีกด้วยค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนมีนาคม
ครับเอ่อวันนี้เป็นงานประเพณีของสัตหีบเรานะครับซึ่งเราจัดกันทุกปีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าซึ่งได้ความร่วมมือกับเอ่อ จากเอ่อเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับ แล้วก็สภาวัฒนธรรมอำเภอสัตหีบอำเภอสัตหีบจัดร่วมกันเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เพื่อให้คนไทย ได้รู้ในวัฒนธรรมของเราไม่ว่าจะเป็นด้านการเอ่อแสดง การแต่งกายแล้วก็อาหารนะครับ เรามีประจำทุกปีประมาณวันที่เอ่อประมาณเดือน ต้นเดือนมีนาทุกปีครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเที่ยวได้ครับ ปีนี้ก็ปีเป็นปีเป็นปีที่ห้าแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
News24 นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน